สวัสดีค่ะ คุณแม่บ้านไหนมีปัญหา ลูกๆ ทานยาก ทานน้อย เบื่ออาหาร จนนำไปสู่น้ำหนักตัวที่ต่ำกว่าเกณฑ์ แล้วก็ป่วยง่ายตามมาค่ะ ตัวช่วยดีๆ ที่แม่อยากมาแนะนำในวันนี้คือ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร AWL Colostrum Plus Lysine ชนิดเม็ด ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ช่วยให้ลูกน้อยเติบโตสมวัย ร่างกายแข็งแรง colostrum คือน้ำนมเหลือง หรือหัวน้ำนมของแม่วัวหลังจากคลอดในช่วงเวลา 24-48 ชั่วโมง สกัดเข้มข้นโดสสูงมากค่ะ ช่วยในการกระตุ้นการเจริญเติบโตของร่างกาย กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน เสริมสร้างกล้ามเนื้อ เพิ่มความหนาแน่นของกระดูกและฟัน ฟื้นฟูร่างกาย ยังมีไลซีน ซึ่งเป็นกรดอะมิโนโปรตีนที่สำคัญต่อร่างกาย ช่วยในการเจริญเติบโต และเจริญอาหาร ผู้สูงอายุที่โกรทฮอร์โมนทำงานลดลงแล้วก็สามารถทานได้เช่นกันนะคะ นำเข้าจากประเทศออสเตรเลีย มีงานวิจัยรองรับปลอดภัยได้มาตรฐาน และเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ 100% ไม่มีสารอันตรายเจือปน ดังนั้น ผลิตภัณฑ์ตัวนี้สามารถทานได้ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่และวัยชราเลยนะคะ เป็นเม็ดกลม รสช็อกโกแลต ทานง่าย เคี้ยวสนุก สามารถติดต่อไปได้ตามนี้เลยค่ะ